สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้องๆ น้องๆจะเดินทางไปกินอีกด้านหนึ่งนะคะ เมื่อตอนกลางวันน้องๆก็กินอยู่ฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งฝั่งฝั่งโน้นฝั่งโน้นก็ได้ ตอนนี้น้องๆก็เดินเลาะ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  เลาะเลาะเลาะ นะคะ โอเค ทักทายนะคะทุกท่าน น้องเดินเลาะเลาะไปแล้ว อ้าว ทางเดินมีเนาะ คือบยางทางอื่นเหรอคะท่าน อ้าว เมื่อเช้าก็ แม้แต่ควายยังทะเลาะกันเลยค่ะ <laughs> แล้วทะเลาะ ไอ้นี่ท้องค่ะ แพ็คแน่น โอเค เอาไม่รบกวนไม่รบกวน ไม่ขวางทางเดินนะคะ เชิญค่ะท่าน <laughs> เออ โอเค ตุ้ยนุ้ย ชีแพ็คแน่น มากินน้ำก่อนเลย กินน้ำไป โอเคค่ะ อ้าว เดินทางปลอดภัยนะคะทุกท่าน นะคะ อ่าพย